คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยให้สัมภาษณ์นะให้สัมภาษณ์อยู่ข้างล่างเวทีนะฮะ นักข่าวเนี่ยไปถาม
ก็ก็ขอเป็นแค่เป็นตอนไป
นะเนี่ย หากได้เป็นนายก
เร็วๆวันนี้อยู่แล้ว
ครั้งแรกเหมือนนายทักษิณชินวัตร
อย่าไปกด
จะทำได้แบบนายทักษิณหรือเปล่า
โอ้โฮ
อันนี้คือถามชงหวานเลยนะ
ค่ะ
เป็นไป
คุณเศรษฐาก็
ธุรกิจ
ถ่อมตัว
หลังไปยี่สิบปีที่ผ่านมา
นะ ว่าคุณทักษิณเนี่ยโอ้โหเทียบกับท่านไม่ได้เลยเดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดเพิ่มครับ
ค่ะ
เป็นธุรกิจที่ที่ ก็ก็ขอเป็นแค่เป็นตอนไปครับกรรมการบริหารก็คงจะประชุมเร็วๆวันนี้อยู่แล้วนะครับขออดอดใจนิดนึง อย่าไปกดดันท่านหลายๆท่านเลยเพราะว่ามีคนคุณภาพเยอะอยู่ในพรรคนะครับขอเวลานิดนึงเป็นไปตามขั้นตอนดีกว่าธุรกิจธุรกิจเองถ้าย้อนย้อนหลังไปยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาผมว่าธุรกิจที่ท่านทำมาก็ประสบความสำเร็จกับผมเยอะนะครับเป็นธุรกิจใหม่เป็นธุรกิจที่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาท่านเองก่อร่างสร้างตัวมาจากจุดนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเป็นอะไรที่น่าชื่นชม แล้วก็เป็นอะไรที่เปรียบเทียบกับผมเนี่ยคงคงไม่ได้หรอกครับผมเป็นธุรกิจที่โบราณแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องสร้างเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคใหม่ ผมว่าสิ่งที่ท่านทำมานี่ยิ่งใหญ่กว่าที่ผมทำมาเยอะครับก็ก็ขอเป็นแค่เป็น
อันนี้พูดถึงคุณทักษิณไงก็ต้องนอบน้อมหน่อย
ค่ะ ยกย่องไว้
นะ
ค่ะ
คือคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็ต้องทราบดีอยู่แล้วว่าธุรกิจคุณทักษิณเนี่ยคืออะไร
เป็นไปตามขั้นตอนดีกว่าธุรกิจ
ธุรกิจของคุณทักษิณคือ
ไปยี่สิบกว่าปี
สัมปทานโทรคมนาคม
ท่านทำมาก็ประสบความสำเร็จกับผมเยอะนะครับ
แล้วสัมปทานดาวเทียมได้มายังไง
ที่ที่
สัมปทานมือถือ
ท่านเอง
พอได้สัมปทานมาแล้วแล้วเข้าการเมือง
เป็นเป็นอะไร
คุณเศรษฐาไม่รู้จริงๆเหรอ
แล้วก็เป็น
อดีตผอ.องค์การโทรศัพท์ติดคุก
ไม่ได้หรอกครับผมเป็นธุรกิจที่
เพราะไปแก้สัมปทานลดส่วนแบ่งรายได้เอื้อประโยชน์ให้
ไม่ต้อง
AIS
ผมว่าสิ่งที่ท่าน
ทำให้ผู้ถือหุ้น AIS รวยขึ้นมหาศาลตอนนั้นน่ะ
ขอเป็นแค่เป็นตอนไปครับกรรมการบริหาร
แต่คุณเศรษฐาใช้วิธีก็คือ
นะครับขออุด
ฟอก
ใจนิดนึง
ให้กับคุณทักษิณนะแบบนี้
ดันท่านหลายๆท่านเพราะว่ามีคน
คือ ธุรกิจที่ท่านทำเนี่ย
นะครับขอเวลานิดนึงเป็นไปตามขั้นตอน
นะ เป็น ธุรกิจที่ก่อร่างสร้างขึ้นมาเทียบกันไม่ได้ท่านยิ่งใหญ่กว่า
ผมว่า
แล้วธุรกิจตอนนั้นเป็นธุรกิจใหม่
ผมเยอะนะครับ
นะ
เป็นธุรกิจใหม่
คุณทักษิณก็คือ
ที่ที่
ทำธุรกิจหากินกับสัมปทานนะพูดง่าย
ค่ะ
สร้างตัวมาจาก
ๆแล้วที่ร้ายกว่านั้นคือ
เป็นอะไรที่
มีการแก้สัมปทานเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของตัวเองด้วยนี่พูดตามคำตัดสินศาลฎีกา
ที่โบราณ
ไม่ใช่คดีเดียวด้วยหลายคดีด้วย
ไม่ต้องสร้างเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคใหม่
นะ แต่คุณเศรษฐาเนี่ยซึ่งควรจะรู้
ยิ่งใหญ่กว่าที่ผม
แต่ก็ละไว้เพราะ
ขอเป็นแค่เป็นตอนไป
ประโยชน์ทางการเมือง
จะประชุมเร็วๆวันนี้อยู่แล้ว
หวานเจี๊ยบเลย
นะ แล้วก็ประเด็นเรื่องที่คุณทักษิณพูดเมื่อวาน
ดันท่าน
ว่าแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ยสามคน
ค่ะ
สามความเชี่ยวชาญแน่นอนนะอ้าวคุณทักษิณพูดก่อนเลย
ค่ะ
เพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยตอนนี้มีแค่สองคนมา
อืม ชี้นำไหมเนี่ยพี่
นะ เมื่อวานนี้นักข่าวถามเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
ไปฟังคำตอบว่าทางเพื่อไทยว่ายังไง
เป็นการแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นการพูด เดี๋ยวจะไปตีความว่าครอบงำชี้นำอีกนะครับ เป็นเพียงแต่แสดงความเห็นว่าในแคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ย ที่เราเตรียมไว้ที่จะเข้ากรรมการบริหารวันที่ห้าเนี่ยนะครับ ท่านก็เพียงจะแสดงความเห็นว่ามันมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นลักษณะของ รู้หรือว่าคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเพียงแต่ว่าท่านวิเคราะห์ในมุมของ ลักษณะความรู้ความสามารถความโดดเด่นของบุคคล
พูดไป
อืม ก็พูดไป
พูดไปกลืนน้ำลายไปคุณหมอชลน่าน
นั่นน่ะสิ นักข่าว
ก็ต้องเป็นคุณหมอชลน่านเนี่ยมาเก็บกวาด
ใช่ หลาย ๆครั้งนะ
นะ
แล้วอีกอย่างนักข่าวถามด้วยสิที่ไปงานของมติชน ที่คุณหมอพูดนะ
อ๋อ
Dirty Joke อะนะ
เออเออเออเมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วนะแต่กลับมาเป็นประเด็นอีกตอนนี้นะ
เออ ใช่ค่ะ ใช่ๆ Dirty Joke มาก
คุณหมอชลน่านไปเล่นมุกนั้นนะ นะ ทีนี้คุณทักษิณนี่จะไม่รู้จริงเหรอว่าเป็นใคร อ่ะท่านผู้ชมฟังดูแล้วเนี่ยเชื่อคุณ
อะฮะ
หมอชลน่านไหม นะ หรือว่าเชื่อว่าคุณทักษิณจริงๆเนี่ยรู้อยู่แล้วสามคนนั้นเป็นใคร
ค่ะ อืม
นะแล้วจริงๆเนี่ยจะให้ใครเป็นด้วยซ้ำนายกอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ท่านผู้ชมเชื่อใครนะ
แล้วคือทักษิณพูดก่อนด้วยนะ แล้วหมอค่อยมาเก็บกวาดทีหลัง แล้วหมอก็บอกว่าเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นไม่ได้ชี้นำไม่ได้ครอบงำ อ่ะ คุณผู้ชมก็คิดเอานะคะ
ฮะ
มาต่อกันนี่เรื่องของการ์ตูนเผาหัวค่ะ
เนี่ยพูดถึงคุณเศรษฐานะฮะ
ไหนๆพูดถึงคุณเศรษฐาแล้วนะคะ มีสองช่องค่ะ ด้านบนก่อนเป็นภาพที่ออกมาต่อหน้าสื่อนะ หลังจากที่เข้าวงการการเมืองนั้นนะคะ ไปล้อมวงกินข้าวกับชาวบ้าน นี่ครั้งที่ลงพื้นที่ที่พระนครศรีอยุธยา ล้อมวงกินข้าวรับฟังปัญหาค่ะนี่แฟนคลับก็ครุ่นคิดแล้ว เออ ภาพนี้เป็นยังไงนะคะ พอด้านล่างค่ะมาดูซิ สะท้อนตัวตนกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ทางแสนสิริกลับมาเป็นประเด็นเรื่องของการเก็บค่าผ่านสะพานไงที่เข้าไปโครงการของแสนสิริเองนะนะคะ ยังตั้งด่านเก็บค่าผ่านด่านอยู่เลยนะ แต่ว่าด้านบนบอกว่าล้อมวงกินข้าวรับฟังปัญหาไง เอ
อ๋อเขาก็เปรียบเทียบ
อ ใช
คือ่ด้านล่างเนี่ย
เปรียบเทียบ
เหมือนกับพยายามจะบอกว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้คนยากจน
อืม
นะ
ค่ะ
แต่ด้านล่างนี่คืออ้าวไอตอนทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ทำไมขออนุญาตสร้างสะพานข้ามคลองสาธารณะแล้ว
อืม
ไม่ยกให้สาธารณะ กับยังเก็บเงินค่าผ่านทางและผ่านสะพานนั้นอยู่
ค่ะ
คนอยู่ในโครงการก็โดนเก็บนะ
ใช่ นี่แบบนี้ก็ได้เหรอ
นะ สวเอ่อ
ประพันธ์คุณเมย์
สวประพันธ์คุณมีเนี่ย เปิดเผยล่าสุดผมโทรไปเช็คกับสวประพันธ์
ค่ะ
สวประพันธ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังเก็บอยู่เลย แล้วคนที่อยู่ในโครงการก็โดนเก็บด้วย
ค่ะ
นะแล้วทางเดียวเลยตอนนี้คือต้องไปฟ้องศาลปกครอง ต้องไปฟ้องศาลปกครองหากทางแสนสิริเองไม่จัดการเรื่องนี้
อืม
นะอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติม
นักข่าวควรถามคุณเศรษฐาด้วยนะ ประเด็นนี้นะนะคะ
อืมและบนเวทีปราศัยเมื่อวานนี้ที่นนทบุรีคุณหมอชลน่านนะ
ค่ะ
คุณหมอชลน่านศรีแก้วนะฮะก็ยังประกาศแลนสไลด์นะต้องแลนสไลด์แปดเขตนะนนทบุรีนะคุณหมอชลน่านบอกนะ
ค่ะ
เพื่อพาประเทศเศรษฐกิจฟื้น
อืม
นะคิดไม่ใหญ่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะเอาลุงและสามปอกลับบ้านเอาเพื่อไทยกลับมาเท่านั้น
ค่ะ
นะ แล้วก็มีการโจมตี นะพรรค อื่นๆเช่นมีการบอกว่า นโยบายของ พรรคเพื่อไทยเนี่ย นะ จะมีการเติมเงิน
อืม
นะในกระเป๋าตังค์ดิจิทัล
ค่ะ
นะ ให้กับชาวบ้านส่วนจะเติมยังไงอะไรยังไงไม่บอก
อ้าว
นะ เดี๋ยวจะถูกพรรคเซินเจิ้นมันมาก๊อปปี้ เฮ้ยไอ้เติมเงินเนี่ยเขาเติมกันผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยมันนานแล้วนะ
เราก็ได้ใช้ประโยชน์กันทั่วหน้าแล้วค่ะ
คนละครึ่งอ่ะจำได้ไหม
ใช่ค่ะ
นะมันใช่ของใหม่เหรอ
อืม
ไอ้ช่วงแรกต่างหากที่มันยาก คือช่วงให้คนเนี่ย
ผู้คนยังไม่คุ้นเคย
ยังไม่คุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องเทคโนโลยี
ซึ่งอันนั้นเนี่ยคนคุ้นหรือยังเอาถามใจพี่น้องดูได้คุ้นหรือยังกับการจ่ายเงินผ่านกับผ่าน
โอ้โฮ
ดิจิตอลกันทุกวันนี้
เดี๋ยวนี้ใช้คล่องมากแล้ว
เห็นไหม แล้วตกลงใครเซินเจิ้นกันเนี่ย
แล้วขอโทษนะ อย่าใช้คำว่าพรรคเซินเจิ้น เซินเจิ้น เดี๋ยวนี้เขาเป็นฮับของเทคโนโลยีแล้วนะ นะคะ
นั่นไง
นี่
นะอันนี้ยังเอาไปปราศัยบนเวทีเมื่อวานนะ
ใช่
นะ โอ้โหนี่เป็นเวทีเพื่อไทยที่นนทบุรี
ค่ะ
นะอ่าแล้วก็พูดถึงเรื่องม็อบนิดหนึ่งฮะเจ๊จุกคลองสามอัปเดต
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีม็อบนะ เป็นการจัดม็อบท่านผู้ชมดูภาพนะเรียกว่าม็อบได้ป่ะนะเจ๊จุกคลองสามบอกว่านี่กลุ่มนี้ ไปนั่งแถลงตัดพ้อ พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลควรหยุดตีกันได้แล้วนะสรุปสาระสำคัญคือหันมามองพวกฉันบ้าง พวกฉันสู้มา สองสาม ปีติดคุกกันละนาวนะ เจ๊จุกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ไม่ว่าใครจะชนะ นะ พวกเองเนี่ยถ้าทำผิดแล้วศาลตัดสินติดคุกมันก็ติดคุกคือเก่า
อา เพราะทำผิดกฎหมายค่ะ
และเจ๊จุกก็ลงภาพนะ
ค่ะ
นะมีหลายภาพนะมีตั้งแต่ภาพที่ทนายอานนท์นำพาเนี่ยเอาไปโพสต์นะนี่ นั่งแถลงอยู่หน้าอนุสาวรีย์แล้วก็ภาพมุมกว้างนะเนี่ย
ค่ะ
เป็นม็อบได้ไหมไม่ใช่ม็อบนะดูแล้วเนี่ยเป็นการไปใช้ฉากแถลงข่าวอะ
เออ
เพราะถ้าม็อบมันต้องมีมวลชนสินะอันนี้เรียกว่ามวลชนได้ไหม
ยังน้อยไปนะครับ
นักข่าวเยอะกว่า
เออ เพราะก่อนหน้านี้กลุ่มนี้เขาก็มีความเคลื่อนไหวก็คือทำแบนเนอร์นะคะ ล้อเลียนไปที่ทั้งเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลด้วย บอกว่าควรหันมาสนใจหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยถูกกลั่นแกล้งนะ โดนคดีกันไปนะนะคะ นี่ค่ะ ล่าสุดก็ในเมื่อสองพรรคนั้นไม่สนใจเลยค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เขามุ่งไปที่เรื่องของการหาเสียงกันอยู่ไง เขาก็เลยต้องออกมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
จริงๆต้องใช้คำเหมือนคุณเอ่ออะไรนะ หงกังวานเนี่ย
อ่า
สนใจฉันหน่อยสิ
<laughs>
เจ๊จุกก็เลยนำคลิปอีกคลิปหนึ่งมานะฮะ นี่เป็นการเคลื่อนไหว ของ เอ็น จี โอ ที่เขาไปผสมโรงด้วยคือ Amnesty
เราโดนถอนประกันทั้ง
นะ
อ๋อมาแล้วเหรอคะ
สองครั้งจากการที่ออกไป
ใบปอทะลุวัง
ทางการเมืองออกไปใช้สิทธิเสรีภาพ
นะ ถูกศาลถอนประกันเพียงเพราะแสดงออกตามสิทธิเสรีภาพนะ
อืม
เจ๊จุกก็เลยลงคลิปนี้ฮะใช่เหรอ
นี่เสรีภาพใช่ไหม
ที่ถูก อันนี้บุกเข้าไปในพื้นที่เอกชนน่ะ
ใช
การถอนประกันนะ
่
นะเนี่ยเจ๊จุกลงคลิปเลยนะเดี๋ยวลองดูฮะ
คะ ครั้งจากการที่ออกไปร่วมทำกิจกรรมขังในเรือนจำมาถึงสองครั้งจากการถอนประกันนะคะเราโดนถอนประกันทั้งสองครั้งจากการที่ออกไปร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองออกไปใช้สิทธิเสรีภาพของเราเองในการแสดงออกเพื่อเรียกร้องสิทธิให้กับคนคนอื่น
แหม
ขังใน
เจ๊จุกคลองสามนะ
ก็พูดได้
ครั้งจากการถอนประกัน
พูดได้อย่าง แหม จะใช้คำว่าอะไรอะ หน้าไม่อาย
แล้ว <coughs> แอมเนสตี้นะฮะ
ออกไปร่วมทำ
เออ
แอมเนสตี้คุณปิยนุชโคตรสารนะ
ค่ะ
ก็อ้างว่าติดตามสถานการณ์การใช้สิทธิเสรีภาพเก็บข้อมูลมาโดยตลอด
อืม
รัฐบาลปราบปรามผู้ใช้สิทธิเสรีภาพนะ
ค่ะ
และทางการปฏิเสธที่จะให้ประกันตัว
การถอนประกัน
ในระหว่างการต่อสู้คดีมาก
ทั้งสองครั้ง
ถึง ยี่สิบเอ็ด คน
ไปร่วมทำกิจกรรม
นะ แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเคสที่ไม่ให้ประกันตัวเนี่ย
ในการแสดง
คดีเนี่ยมันคืออะไรเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ หรือเป็นเรื่องอาวุธทำลายทรัพย์สิน
ค่ะ แต่เขาก็อ้าง
ทางราชการอย่างนี้นะ
ใช่เขาก็อ้างบอกว่าเป็นการเมือง
ขังในเรือนจำมาถึงสอง
และเจ๊จุกคลองสามก็โพสต์อีกโพสต์หนึ่งว่า
นะ
Amnesty International ยอมรับไม่ได้ที่มีการขังคุกนักโทษ คดีครอบครองวัตถุระเบิด แต่กลับยอมรับสายน้ำทะลุวังที่เคยคุกคามทางเพศ เพื่อนนักกิจกรรมด้วยกันได้ นะเจ๊จุกก็เลยบอกว่าเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ เป็นพฤติกรรมที่ยอมรับได้หรือไม่ นะ เออจริงๆเจ๊จุกใช้คำแรงกว่านั้นนะนะแต่เราไม่ใช่เจ๊จุกเราก็อ่านไม่ได้
ค่ะ
นะใครสนใจก็ไปติดตามเจ๊จุกได้ฮะเพราะว่าในสายน้ำก็มาด้วย
ค่ะ
สายน้ำเจ้าตัวเนี่ย
เออมีประเด็น
ยังร่วมอยู่ด้วยนะ
เคยมีประเด็น อืม
ทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ยมีพฤติกรรมละเมิดสิทธิ์
อืม
คุกคามทางเพศนักกิจกรรมด้วยกันน่ะ
ค่ะ แล้วในกลุ่มกันเองยอมรับกันแค่ไหนเอาอย่างงี้
สองมาตรฐานนี่นี่ภาพกว้างนะ <laughs> ภาพกว้าง นะ
นี่คือกว้างสุดแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ศาลอาญาตลิ่งชันออกหมายจับ
เออ
อีกหนึ่งคนนะแนวร่วมม็อบสามนิ้ว
ค่ะ
นะ ก็คือนายชูเกียรติแสงวง หรือที่ในวงการเรียกจัสตินนะนะเพราะชอบแต่งตัวจัสติน
ค่ะ อืม ๆ
นะ กรณีไหนคือคดีนี้เจ้าตัวโดนหนึ่งหนึ่งสองนะแล้ว ศาล ดำเนินดำเนินคดีในชั้นศาลอัยการฟ้องนะ ปรากฏว่าจัสตินเนี่ย ใช้หลักประกันสัญญาเป็นเงินสดประกันตัว สองแสนห้าหมื่น แล้วไม่ไปศาลฮะ
ค่ะ
จนในที่สุดศาลก็ออกหมายจับในเนี่ยคนนี้จัสตินเห็นไหม ที่ใส่ชุดเสื้อกั๊ก
ใส่เสื้อ crop เสื้อ crop
เสื้อ ขาวๆเนี่ย นะ อ้างว่าป่วยรุนแรงแต่ศาลบอกว่า
อืม
ฟังไม่ขึ้น
ค่ะ
นะ มีพฤติกรรมหลบหนี นะไม่ยอมมาศาล เพราะฉะนั้นก็เลยออกหมายจับ
ค่ะ
นะอันนี้คือล่าสุดนะฮะอันนี้แนวร่วมม็อบสามนิ้วนะ